ไปถึงที่นั่นแหละ
เด็กผู้ชายเป็นปีศาจ เด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้า เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้ว เด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนกับฟรุตตี้บาวซัมเปียบ เด็กผู้หญิงเหมือนนางฟ้าทำเหมือนกับฟรุตตี้ซอนทับทิมเปียบ โรงเรียนบ้าปันท่ามีแปลภาษา เพื่อนโรงเรียนบ้าปันท่าน่ารักมากๆ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เหมือนกับไทยสตีเดสเกฟลูช็อต แม่มอนกับปันปันนี่ฮ่านี่บอลลี่อยู่หมู่สิบ ช่วงน้ำท่วม แต่ที่นี่ไม่ท่วมแค่ฝนตก เด็กนี่ซนจริงๆ ฝาใจไปไก่เวฟ ฮาอาลัสบีเกตติ้งลาเดอร์ when you're sleeping นี่เวฟมาบ้ามาซ้ำ ได้ยินเสียงคนเข้ารับโทรศัพท์เสียงดังจัง โอ้ยทำไมเสียงนี่อะไรก็ต้องมาหนวกหูจังเลยแสบแก้วหูที่สุดในโลก อันนี้กับฟรุตเตี้ยงหวนด้านหน้าทำเอวข้าสายว่านตาหน้าตาเหมือนฮาดาซาฮาอยู่หอห้วยเป้าอยู่ที่โรงเรียนบ้านทำเปียบ ขอโทษนะครับนามีดาคุณตามหาสาวๆกัน งานศพโมย่า โมย่านอนป่วยโรคซึมเศร้า ตายเสียชีวิตเหงาหงอยทำให้พูดจาเสียงเศร้าเหลือเกิน โมย่าเขาเป็นห่วงจริงๆ โมย่านายเก้ายังหมดสิบ อีโต้เศร้ามาก อีโต้เหงามาก เหงาเศร้าเจ็บ แม้หน้าตาจะเหมือนกับฮูโทโมย่าคิ้วคอนตารีดำขวาหน้าคอต่อไม่มีรอยยิ้มเปียบหน้าเหมือนกันเปียบ ได้ยินเสียงร้องโทรศัพท์ โอ๊ยทำไมเสียงเรียกเนี่ยก็ต้องมาหนวกหูจังเลยเสียงแก้วหูที่สุดในโลก มินตี้ร้องซึมเศร้า ร้องไห้หนักมาก น้ำตาหยดไหล น้ำตาหยดติงติง มินตี้นอนร้องไห้ มินตี้เหงามาก อันนี้โมย่าคิ้วคอนตารีดำควันหน้าคอต่อไม่มีรอยยิ้มเปียบ
ฉันชื่ออะไรนี่ดูว่าจะจ๋าเอาจังบอลนี่ติดตามมาแล้วทำแบบนี้สิวิกกี้ฮอลัสวีเกตติ้งลาเดอร์ when you're sleeping นี่ไว้ของบ้าซัมสแกรี่บอยซอนแบบนี้ผู้หญิงอายุสามสิบเก้าปีนอนไม่หลับอายุสิบเก้าปีเสียงกรี๊ดเสียงดังขึ้นดังขึ้นบอลละหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แม้ไม่แต่งหน้าให้เด็กว่าซะจ๋า ได้ยินเสียงรับโทรศัพท์เสียงดังจัง แสบแก้วหูที่สุด อำลาโมย่า ริบโมย่า นอนป่วยตายเสียชีวิต โมย่าตายไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับโมย่าตายเสียชีวิต เมย่าเป็นห่วงจริงๆ อำลาเพื่อนปสามสามห้าร้อยหกสิบเจ็ดหนูรักอำลาเรื่องเศร้า เพื่อนทุกคนร้องไห้กันหมดชากุปังแมนโดคินเจ้าน่าเศร้าที่สุดเนี่ยตอนนี้พี่นาย ลูปี้ร้องไห้หนักมากเดี๋ยวโดนแบคทีเรียแมนขนมปังแกงกะหรี่หัวเราะเยาะใส่ลูปี้อีกแล้ว อำลาโมย่าร้องไห้หนักมาก โชคดีนะครับนามิดาคุณตามหาสาวๆกัน โมย่าร้องไห้หนักมากเสียเมืองไอ้ก๊อฟยูหมู่สิบโมย่าเสียใจมากโมย่าเศร้ามากโมย่าร้องไห้หนักมากหน้าตาเหมือนไอ้ก๊อฟยูหมู่สิบ โมย่ารักประมาณที่สุดในโลกลูปี้ไม่รักเพื่อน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 ทำร้ายลูปี้อย่างแรงโกรธจนร้องไห้นี่สองคนนั่นแหละอย่ามาอวดรักกันอย่างนั้นเพื่อนเพื่อนไม่รักโมย่ากับอาปาแมนที่สุดเจ้าชู้เพื่อน ลูปี้ไม่รักเพื่อนเพื่อนเด็ดด้วยแบบที่เรียกแม่ขนมปังแกงกะหรี่ตีเอาเพื่อนเพื่อนทำร้ายลาล่าตีฉีกกระดาษใส่ป๊บลาล่าย้อนเสื้อผ้าใส่ป๊บจุ๋ยเป็นน้ำมันร้ายใส่ลาล่าลาล่าร้องไห้เป็นน้ำมันร้ายหน้าเหมยเวส
อีตอนใส่แว่นตาคณะเศร้าที่สุดหน้าตาเหมือนฮูโทโมย่าเปียบหมวยนี้ที่ฉันต้องเยี่ยมมาสิบห้าว้าโอเคเอาจังหวะนี้นี่มาแล้วเออนี่นี่ตั้งอะไรสิกี้ วันนี้ทุกคนที่จะมาเรื่องเศร้าของนามิดาคุณตามหาสาวๆกัน อีโต้เสียงร้องไห้เสียงเหมือนผีแม้หน้าตาจะเหมือนกับโมย่าเปียบ
เพื่อนๆทำได้ฮัลโหลแคนก็ไมเคิลทำไม่ได้ เดี๋ยวโดนครูตีทำยังไงดีล่ะครูจัดการฮัลโหลแคนก็ไมเคิล โมย่าเขาโรคซึมเศร้า อาการป่วย ภาวะโรคซึมเศร้า ชีวิตขาดคาสมะคงไม่ได้
ชีวิตขาดโมย่าไม่ได้แก่นามิดาคุณต้องหาสาวๆกัน นามิดาคุณจะร้องไห้อีกทำแบบนี้น่าก้าวอยู่หมู่สิบอร่อยจังงนามิดาคุงชาวโพกับรินเซ่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเพื่อทุกคนที่จะมาเรื่องเศร้าของนามิดาคุงตามหาสาวๆกัน
รวบสามตอนชีวิตขาดคาสมะคุงไม่
ได้ยินเสียงรับลายเท้า Never lie What's ring back for call และรับโทรศัพท์นี่ใครโทรมานี่ใครรับ
ทุกคนจ๊ะ วันนี้มีเรื่อง
อำลาของโมย่ากับอยู่หมู่สิบ นี่ใครโทรมานี่เสียงรับโทรศัพท์อย่างนี้
วันนี้เสนอตอนต้องแยกกับคาสมะคุงละ ลาจาก
ปุ๊กก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำเหมือนกับฟรุตตี้บอสซัมหน้าหมวยเปียบ
จะมาแจ้งทุกคนทราบกับคาสมะคุงละ ลาจากคาสมะคุง
ทุกคนจ๊ะ วันนี้ที่จะมาเรื่องเศร้าๆของนามิดาคุณต้องหาสาวๆกัน ที่จริง คาสมะคุงทุกคนและวันนี้มีเรื่องน่าเศร้าของโมย่า เพื่อนๆรู้สึกสุดซึ้งนามิดาคุงตามหาสาวๆกัน
ดูแลเศร้ามากดูแลร้องไห้มาก ดอยถ่ายโมย่าร้องไห้ มินตี้กินเค้กไปร้องไห้ไป มินตี้โรคซึมเศร้า มินตี้นอนร้องไห้ติดกัน รู้สึกเหงามากรู้สึกเศร้ามากรู้สึกเจ็บมากนามิดะคุงตามหาสาวๆกัน ทำอะไรของนายเนี่ยนามิดะคุงตามหาสาวๆกัน โมย่าพัทรพลแซ่จ๋าวเกิดอะไรขึ้นกับโมย่าร้องไห้ ใครยิ่งโทมัสแอนด์เฟรนส์เด็กผู้ชายร้องไห้ น่าสะเอิกสะอื้นเบอร์ยี่สิบเก้าทำแบบนี้ได้เวฟเปียก เด็กผู้ชายโดนรถไฟชนเด็กผู้ชายร้องไห้สายสะอื้นเบอร์ยี่สิบเก้าเหมือนกับไอเวฟ น่าเศร้าที่สุด การกล่าวอำลาเพื่อนโมย่า นางแฟนนามิดาคุงตามหาสาวๆกัน เรื่องหยอกล้อนามิดาคุงตามหาสาวๆกัน นี่ใครโทรมานี่ใครรับโทรศัพท์
อีโต้ร้องไห้เหมือนผีนะคุณโทโมย่าไปแล้ว มินตี้นอนร้องไห้ มินตี้ร้องไห้และสวยมาก มินตี้แล้วดีที่สุดมินตี้เป็นน้ำมันดี นี่ใครรับโทรศัพท์ นี่ใครรับโทรศัพท์ แมวไม่แต่งหน้าวุฒ สีขาวไม่แต่งหน้าวุฒ
นี่มันไม่ใช่อาคีไปวรพาสจ๋า อิโต้หน้าเหมือนนามิดาคุงตามหาสาวๆกัน เกิดอะไรขึ้นกับนามิดาคุงร้องไห้ทำแบบนี้หน้าตาเหมือนพระธรพรสจ๋าอร่อยจังก็นามิดาคุงชาวพวกกับรินเซ่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขอโทษนะครับนามิดาคุงตามหาสาวๆกัน มินตี้นอนร้องไห้มินตี้โรคซึมเศร้าน่าสงสารจังทำยังไงดีล่ะเหมือนพี่น้องคีโอลุงหนูไปเรื่อยไหมผู้หญิงร้องไห้โดนหมาจับ
เดี๋ยวจะผู้ชายดีทำยังไงดีล่ะผู้ชายจัดการผู้หญิงอย่างแรง เรื่องราวความกล้าหาญสไลด์โชว์ฝันเรื่องร้ายของน้องมีดาคุณตาหาสาวๆกัน ปุกก้าข้างเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงน่ารักมากปุกก้าไม่น่ารักเลยถ้าเหมือนเกาะฟรุตตี้บอลซัมเปียบ
โมย่าร้องไห้หนักมากหน้าเก้ายี่หมู่สิบ แล้วก็ถูกปั่นเสียชีวิตอย่างน่าสงสาร ทิ้งความเศร้าให้กับนามิดาคุณตาหาสาวๆกัน ป๊อบน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผักและลาแพรวาไม่กินผัก ขอบใจบ้างนะจ๊ะนามิดาคุณตามหาสาวๆกัน ชินจังทำร้ายคาสมาคุงอย่างแรง
แน่ใจนะนามิดาคุงตามหาสาวๆกัน เพื่อนๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มินตี้โรคซึมเศร้าตลอด นี่ใครโทรมา รับโทรศัพท์หน่อยนะให้ มินตี้กำลังนอนร้องไห้
เธอฟ้าผ่าฟ้าร้อง เธอนอนร้องเพลงกับมาไม่มีนุ่นบ่นมากนุ่นกับการกลัวเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้อง นุ่นน่ารักมันไม่น่ารัก เพราะว่าทำได้เหรอเคียงก็ไม่ขั้นทำไม่ได้ เดี๋ยวครูตีทำยังไงดีล่ะครูจัดการให้เหรอเคียงก็ไม่ขั้น
และแล้วสามวัน
รับโทรศัพท์หน่อยสิลูก อ้าวมินตี้ร้องไห้ทำไมล่ะ แม้ในที่สุดมินตี้ก็ยิ้มได้ ลูกหมีไปปลอบเพื่อนทำไมดูสิวรภาคร้องไห้แล้วล่ะ ปุกก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำมากับฟรุตตี้วอซัมเหนือเหมยเวฟเปียบ
เกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆทำได้เหรอแข่งก็ไม่ขั้นทำไม่ได้เดี๋ยวครูตีทำยังไงดีล่ะ
และแล้วสามวันให้หลัง
ครูจัดการให้เหรอแข่งก็ไม่ขั้น นี่ใครรับโทรศัพท์นี่ใครโทรมา
ดอยอาถาอิโต้นอนร้องไห้ทำแบบนี้น่าเก้ายี่หมู่สิบฝันเรื่องของเฮลโลแคนก็ไม่ขั้นทำไม่ได้ เรียนไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ได้ ปุกก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเหมือนบามอนซัมเวลเวสคาสมาคุงในวรพัสจ๋า อันนี้มันพัทรพรไง อันนี้ ตุงอรุณีนันทิวัฒน์หรือเปียววิภาดาจตุยศพร คาสมามิชิชนะโมยาเพื่อพันทำได้เฮลโลแคนก็ไม่ขั้นทำไม่ได้เดี๋ยวดอกครูตีทำยังไงดีล่ะ
มันมีแบคทีเรียแมงคนที่ปังแมงหัวเราะเยาะใส่
เด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารัก
เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง
สวัสดีร้องให้ทำไมล่ะ เหงาจังคิดถึงคาสมะคุงชีวิตขาดคาสมะคุงไม่ได้โชคดีนะครับนามิดะคุงตามหาสาวๆกัน นามิดะคุงร้องไห้ทำแบบนี้หน้าเก้าหมู่สิบรวยจังงนามิดะคุง ชาพูกับรินเซเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเพื่อนๆทำได้เหรอแค่ก็มันขั้นทำไม่ได้เดี๋ยวดอกรูตี้ รักแสนเศร้าเราสามคนโรคซึมเศร้าหรือโมยา อีตาร้องไห้เสียงเหมือนผีหน้าตาเหมือนกับหุ่นโทโมยาเปียบขี้คนตาเรดามคนหน้าคอต่อไม่มีลายยิบเปียบ หากเหลี่ยมอำมหิต ผู้ชายกับผู้หญิงรู้สึกทะเลาะกันอยู่ข้างบนสุด ผู้ชายกับผู้หญิงก็ตีกัน รู้สึกทะเลาะกัน ผู้ชายตกผู้หญิงไม่ตก อันนี้ตีนิทยารัตน์โชชัยเจริญ หักเหลี่ยมไม่ ผู้ชายกับผู้หญิงรู้สึกทะเลาะกันกันพินตีกับมินตี้แล้วผู้ชายกับผู้หญิงรู้สึกเศร้าผู้ชายกับผู้หญิงรู้สึกโกรธผู้ชายกับผู้หญิงเสียใจโกรธมากผู้ชายกับผู้หญิงรู้สึกทะเลาะกันนี่ที่ตีนี่มินตี้ ผู้ชายตกผู้หญิงไม่ตกนี่ที่ตีนี่มินตี้ เด็กผู้ชายเบเวสเด็กผู้หญิงนี่พี่น้อยมินตี้รับพีเอ็มอันนี้เวนี่พี่น้อยไง ปุกก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำเหมือนกับวูดดี้บอสซอมหรือเป็นเวฟ ได้ถ่ายคาสมาคุงนั่นซาทำแบบนี้เหมือนไก่วลาภาษาจ๋าเปียบ เหงาจังเศร้าจังปุกก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำเหมือนบ้าวันซ้อมเบเวฟ นี่ใครโทรมา รับโทรศัพท์หน่อยสิลูก
ไม่มีสักหน่อย
มีใครอยู่ด้วยกันจริงๆใช่ไหมไม่มีสักหน่อย
มินตี้ดีใจร้องเพลงทั้งมีน้ำตาซึ้งๆ เธอนอนร้องไห้ นอนร้องไห้ติดกัน เพราะโรคซึมเศร้าทำแบบนี้เหมือนกับโมย่า
กันหวันโมย่า ปุกก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำเหมือนกับฟรุตตี้บอสซัมหมวย เชียร์บ้านน่ารักมากสปุกก้าไม่น่ารักเลยทำเหมือนกับฟรุตตี้บอสซัมหน้าตาเหมือนหมวย From the bottom of my heart Stevie Wonder ปกกันแล้วล่ะใครจำได้ช่วยออกเสียงหน่อยเบียกับเวฟ
ได้ยินเสียงไล่รับโทรศัพท์เสียงดังจัง
ว่ายังไงนะ
จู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 โอ้ยทุกคนเข้ากันได้ดีล่ะล่ะล่ะ สวัสดีค่ะเครื่องสำอางแอคชั่นค่ะ
และแล้วสามวันให้หลัง
พวกทุกคนร้องไห้กันหมด คาสมาคุไนโมยาเปียบ กิดเฮโลเคนก็ไมเคิล คลื่นหักเหลี่ยมอำมหิต ผู้ชายกับผู้หญิงรู้สึกทะเลาะกันอยู่ข้างบนสุดผู้ชายกับผู้หญิงคติกันทะเลาะกันอยู่ข้างบนอันนี้ทิตินิมินตี้ผู้ชายตกผู้หญิงไม่ตก อันนี้ทิตินิทยารัตน์นชชัยเจริญ นี่ใครโทรมา รับโทรศัพท์หน่อยสิลูกมิสเตอร์พีกับมิสเตอร์เบลเดียวจ้านาจ้าบานาตาทาสมาธิภากันทาพัดเปียบ
และแล้วสามวันให้ห
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเหมือนสามชายกับชาวภาษาอย่าง หักเหลี่ยมอำมหิต ผู้ชายกับผู้หญิงรู้สึกทะเลาะกันอยู่ข้างบนสุด ผู้ชายกับผู้หญิงคติกัน ผู้ชายกับผู้หญิงทำแบบนี้ไม่น่ารักเหมือนกับที่ตีกับมินตี้ มินตี้นอนร้องไห้ติดกัน หัวเราะจนน้ำตาไหลออกมา เสียงชินจังร้องเพลงก็ไม่น่ารักน้ำมันรักหูเปียบ
ฝันเห็นนากิสะร้องไห้ทำแบบนี้นักเห็นนี่มาแล้ว โคโรเซเซตายเสียชีวิตนากิสะร้องไห้หน้าตาให้ทาร่าพอใจหมูสิบ อิโตแอบร้องไห้หน้าตาหมูย่าเปียก และก็ถูกปาดเสียชีวิตอย่างน่าสงสาร